I don't know you anymore. It's been a long time since I did. Something is tearing us apart. I don't know what it is, so please just let me know.
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะ อันนี้เป็นของ Idol Lens นะ เพิ่งสั่งมาใหม่เลย เป็นสี olive อะทุกคน มันจะออกแบบเขียวมะกอกนะ ใส่แล้วตาจะดูแบบมีอะไร <laughs> ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงครีมกันแดดกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Cetaphil สูตร Light Gel นะ เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบเจลอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แต่จุดที่อยากจะบอกต่อมากๆนะ แล้วก็อยากแนะนำด้วยก็คือเวลาทาลงบนผิวแล้วอ่ะ เขาจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิว เดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่ามันจะให้ความแบบเป็น glass skin มากๆอ่ะ มีความสุขภาพดี ไม่มีสาเหตุ แล้วถึงแม้ว่ามันจะดูแบบชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่มันไม่ได้ทำให้รู้สึกหนักหน้าหรือว่าทำให้มันเยิ้มระหว่างวันนะ เราว่าตัวเนี้ยแบบเหมาะมากๆเลยนะ กับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย หรือว่าใครอยากได้ความชุ่มชื้นนะ คือแบบดีมาก ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ clarins เป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มอะทุกคน แล้วมันทำให้เวลาเกลี่ยลงบนผิวเนี่ยมันเกลี่ยง่าย แล้วก็เป็นผิวมากๆเลยอะ การปกปิดเนี่ยก็จะเป็นระดับ light ถึง medium นะคะ ถ้าลงชั้นเดียวมันก็จะเป็นแบบบางๆ แค่ปรับสีผิว แล้วก็กลบจุดด่างดำนิดหน่อยนะ ถ้าอยากเพิ่มก็คือต้องเบิ้ลเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ contour stick นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Etude เบอร์ 2 นะ ก็ลากลงไปตามกรอบหน้าเลย เพื่อที่จะให้เงาแบบธรรมชาตินั่นเอง
Don't be late. When the day is longer than the night, the road ahead is clear and in the light. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear.
ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บัตรของ Glossier นะ ตัวนี้เนี่ยก็ผสมกันระหว่างสี Dusk กับสี Beam นะคะ เอามาแตะลงไปบริเวณหน้าแก้ม ลามขึ้นมาตรงบริเวณจมูกด้วยนะ เราจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของเคสนะ เราอยากให้ลุคมันดู soft เราก็เลยใช้สีเขียนคิ้วที่มันค่อนข้างอ่อนกว่าสีผมเรานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมเราจะดำมากๆเลยอะก็ใช้2สีล่างมาระบายบริเวณหางคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้สีที่อ่อนที่สุดเนี่ยมา blend บริเวณหัวคิ้ว
My dear, life won't wait, my dear. Don't be late.
จากนั้นนะเราจะใช้ที่ปัดคิ้วนะคะของ Lily by Red ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะขยี้ลงไปบริเวณขนคิ้วได้เลยนะสำหรับคนที่แบบมีขนคิ้วเส้นใหญ่แล้วก็หนาก็ใช้การแบบขยี้ขยี้ก่อนจะปัดนะคะ สีมันจะได้ติดเข้าไปทุกซอกทุกมุม พอรอแห้งนิดนึงอ่ะเราจะใช้เป็นเจลนะคะของ Milk Makeup ตัวนี้จะช่วยเซ็ตขนคิ้วให้มันดูตั้งแล้วก็เป็นทรงนะ
Let me be
ต่อมานะคะเราจะใช้แป้งฝุ่นที่ไว้เขียนคิ้วนะเอามาแต่งตา อันนี้เนี่ยเป็นของ Anastasia นะคะ สีคาราเมล เราจะใช้สีที่ออกส้มๆนะมาเกลี่ยลงไปบริเวณเบ้าตา
Not too far from the heart, there's a star, oh have me as a reminder when it stings.
จากนั้นนะคะเราจะใช้สีน้ำตาลที่มาในตลับเดียวกันทาลงไปบริเวณหางตานะ แล้วก็เบนให้มันแบบออกมานิดนึง ก่อนที่จะใช้แปรงอีกอันนึงนะคะ มาทาลงไปบริเวณขอบตาด้านล่างนะ เวลาที่เรายิ้มอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นรอยพับเราก็จะใส่ glitter ลงไปบริเวณหัวตานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของมิชาสีมันจะออกแนวแบบส้มนิดๆทำให้ลุคดู gloss ขึ้นมา
Let me clear every path, my dear, we will steer you through the sonosphere. Way up high, where the rainbow sets sighs.
ด้วยความที่อยากให้เส้นขนตามันหนาขึ้นนะเราก็จะใช้ดินสอเขียนขอบตานะ สีดำเอามาทาลงไปแต่ว่าทาแค่ถึงช่วงเกือบถึงหัวตาแต่ว่าไม่ถึงอะ <laughs> เพราะว่าถ้าถึงอะเดี๋ยวมันจะดูดุเกินไปนะคะ ก็ทาค่อนมาเป็น3ส่วน4ของตาก็ได้
Feels like no one cares. Turn This way.
เวลาดัดขนตาเราจะดัดเข้าไปให้ในสุดแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมานะคะ3 step นะเพื่อให้ขนตาเนี่ยมันงอนที่สุด คือเวลาปัดขนตาเราจะค่อยๆช้อนชัยแล้วก็เหมือนแบบขยับมือไปมาเวลาปัดนะเพื่อที่จะให้เส้นขนตาเรามันไม่เป็นก้อนแล้วก็ลุคนี้นะคะจะเน้นที่ขนตาบนเป็นพิเศษนะส่วนขนตาล่างเนี่ยก็จะปัดแค่เบาๆ
When you're busy growing
เราจะเติม glitter ลงไปที่เปลือกตาอีกนิดนึง อันนี้เนี่ยเป็นของ Clio สีของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะทำให้หัวตาเนี่ยดูสว่าง
Like no one cares. When you're busy growing up, know that I'm right here. When everything is messed up
แต่งตาเสร็จแล้วนะทุกคนง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราจะทาลิปสติกกัน เฮ้ยลิปสติกสีเนี้ยคือสวยแล้วก็ธรรมชาติมากๆ เป็นของ Estee Lauder รุ่น Pure Color Love สีเบอร์ 130 นะ คือเนื้อของเขามันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ เพราะฉะนั้นทาแล้วอ่ะมันก็จะได้ความแบบปากสุขภาพดีไม่ matte นะ
Matter where I am or what I'm doing.
เดี๋ยวเราจะเติม tint นะคะ ที่เป็นสีโทนเดียวกันนะแต่เข้มขึ้นมาหน่อยลงไปบริเวณกึ่งกลางปาก
What matters most to me, no one else comes close.
สุดท้ายนะคะเราจะใช้ Clarins Lip Oil เนี่ยแปะลงไปนะเพื่อเพิ่มให้ปากเนี่ยมันดูมีความฉ่ำขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเซตแป้งนิดนึงนะคะบริเวณ T-zone ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแป้งเนื้อเบาๆที่ช่วยกระจายแสงอ่ะมันก็จะคงความแบบผิวๆให้เราอยู่
And it feels like no one cares.
เดี๋ยวเราจะมาเติมกันแดดของ Cetaphil นะเพื่อให้ผิวเนี่ยมันดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะจะใช้แทนไฮไลท์ไปเลยก็ทาลงไปบริเวณโหนกแก้มแล้วก็จุดที่มันจะตกกระทบของแสงได้เลยนะคะคือตัวนี้เนี่ยมันดีที่สามารถทาทับ makeup ได้แล้วก็ไม่อุดตันผิวนะคะกันแดดได้ดีเลยนะเวลาระหว่างวันอะไรเงี้ยอยากเติมก็คือสามารถทาทับ makeup ได้เลยเสร็จแล้วนะสำหรับลุคนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่พวกรายละเอียดเครื่องสำอางเสื้อผ้าต่างๆเอาไว้ในกล่อง description ข้างล่างเหมือนเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคนบ๊ายบาย
Went to the edge of the town. I tried to look for you. There wasn't much to be I had to walk alone. And all the words you had said vanished all together. In the end, I held on, but you wouldn't deliver. Will you go? Will you stay? Is it time to let this go?
Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it.
Oh damn, I've been feeling something for you lately. And I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy. 'Cause all I really, really want is to be with you. And I'm like,